สวัสดีครับพบกับสมจุกบุกโลกวันนี้นะครับ สมจุกพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองโบราณอุกะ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 มันก็โบราณไป เมืองโบราณนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ต้องเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผมที่นี่นะครับกว้างกว่า 800 ไร่ทีเดียวนะครับ และภายในเมืองโบราณนะครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะติดตามได้กับสมจุกบุกโลก EP นี้ครับ เมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์จำลองสถานที่กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 800 ไร่ ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยภายในจำลองสถานที่สำคัญต่างๆ ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของทุกภาคในประเทศไทย แต่วันที่สมจุกไปนะครับยังเป็นช่วงการป้องกันและเฝ้าระวังของโรคโควิด -19 และเมืองโบราณก็ยังมีการปิดปรับปรุงพื้นที่บางส่วนทำให้เปิดเข้าชมได้เฉพาะพื้นที่ภาคใต้ ภาคกลาง พุทธาวาสแห่งอนัตตจักรวาล แต่ก็คิดราคาค่าเข้าแค่ครึ่งราคา 200 บาทเท่านั้นครับ และสมจุกนะครับก็ได้เช่ารถกอล์ฟเพื่อขับท่องเที่ยวภายในเมืองโบราณ สวยงามมากทีเดียวครับ
และเราก็เช่ารถกอล์ฟมาเรียบร้อยนะครับผม เขาก็ให้คู่มือการเที่ยวชมด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นช่วงของโควิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่เขาปิดนะครับ การแสดงเอยหรือแม้กระทั่งพื้นที่ ซึ่งปกติ 800 ไร่เนี่ยมันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเข้าได้แค่ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเรายังเข้าไม่ได้ เพราะว่าด้วยการควบคุมมาตรการของโควิดนะครับผม แต่ว่าที่เราเข้ามานี้นะครับ ก็ได้ในราคาที่ครึ่งราคาเช่นกันครับ
ถึงแม้ว่าเป็นสถานที่จำลองที่ลดขนาดมาจากของจริง แต่รายละเอียดและความใส่ใจในงานนั้นถือว่าที่สุดไปเลยครับ ละเอียดและสวยงามมากจริงๆ ถอดแบบจากของจริงแทบจะ 100% อย่างบางสถานที่ที่สมจุกเคยไปนะครับ พอเราได้มาเห็นสถานที่จำลองที่นี่ทำให้เหมือนรู้สึกได้กลับไปสถานที่แห่งนั้นอีกครั้งครับ ต้องบอกว่านี่ขนาดเปิดแค่ครึ่งเดียวยังสวยและงดงามมากขนาดนี้ ขอบอกเลยว่าถ้าเปิดเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ สมจุกจะต้องกลับมาบุกอีกแน่นอนครับ
และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งวันของสมจุกบุกโลกนะครับที่ได้พาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่เมืองโบราณแห่งนี้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าที่นี่สวยงามมากจริงๆแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาสัมผัสบรรยากาศและก็ความสวยงามของที่นี่ชิ้นงานแต่ละชิ้นงานของที่นี่นะครับมีความละเอียดมากทีเดียวนะครับภาพที่เพื่อนๆได้เห็นกันในวิดีโอเนี่ยผมพูดเลยว่า สวยงามไม่ถึงครึ่งของภาพที่ได้เห็นของจริงแน่ๆเลยนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับเมืองโบราณแห่งนี้เดินทางไม่ไกลอยู่แค่จังหวัดสมุทรปราการแค่นั้นเองนะครับผมและ EP หน้านะครับสมจุกจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนไปชมอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์สมจุกบุกโลกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้สมจุกลาไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ